วิจารณ์สนั่น สสพรรคส้มกดขำภาพเศร้าเจ้าตัวโผล่กราบขอโทษอ้างมือลั่นกดผิด วิจารณ์สนั่น สสพรรคส้มกดขำภาพเศร้าเจ้าตัวโผล่กราบขอโทษญาติผู้สูญเสียอ้างมือลั่นกดผิดจะกดห่วงใยดันไปกดขำจากกรณี เฟซบุ๊กเพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรได้ออกมาโพสต์พร้อมข้อความระบุว่าทุกคนคะในเพจ The Insight โพสต์ภาพคุณชาดานั่งก้มหน้าพร้อมแคปชั่นชาดาดูแลเต็มที่เผยคนขับกระโดดหนีมีผู้เข้าไปแสดงความรู้สึกจำนวนมากแต่มีเพียงหนึ่งคนกดขำตรวจสอบพบว่าเป็นเพจของนายณกร ชารีพันธ์ สสพรรคส้มมุกดาหารค่ะทำให้ชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์อย่างดุเดือดส่วนใหญ่ตำหนิว่าหากตั้งใจกดจริงถือว่าไม่เหมาะสมจิตใจทำด้วยอะไรแต่ก็มีบางส่วนเห็นว่าอาจจะเป็นการกดผิดหรือไม่ล่าสุดวันที่ สอง ตุลาคม หกสิบเจ็ด นายณกร ชารีพันธ์ สสมุกดาหารพรรคประชาชนได้โพสต์ข้อความชี้แจงใน เฟซบุ๊กเพจ เอ็น เอ เค เอ็น ชรีเอพันธ์ ณกร ชารีพันธ์ ระบุว่ากราบขอโทษญาติผู้สูญเสียเนื่องจากผมได้เช็คที่ เฟซบุ๊กเพจของผมแล้วพบว่าเพจผมกดหัวเราะในข่าวนี้จริงแต่ผมเพิ่งทราบว่าผมกดผิดเมื่อมีการเอาข้อความดังกล่าวไปทำข่าวให้เกิดการเข้าใจผิดด้วยความสัตย์จริงผมตั้งใจจะกดแคร์ห่วงใยเพื่อส่งกำลังใจให้ผู้ทำงานและผู้สูญเสียผมขอยืนยันด้วยความสัตย์จริงผมไม่มีเจตนาจะขำต่อสถานการณ์เช่นนี้กราบขออภัยจากใจอีกครั้งครับอ่านข่าวที่เกี่ยวข้อง